ติดตามตอนต่อไปครับ เห็นบ่ครับ ตอนที่ 3 แล้ว ทันแล้วอยู่ครับ ข้าวนาดีแท้ ได้ไปแล้วอุ้มใหญ่ๆ อุ้มหนึ่งแล้ว ยังเหลืออีกหลายครับ มีฮอดนาปังครับ นาปังก็มีครับ นี่นาปี ข้าวหอมไปกินครับปีนี้ ฮวงดีคัก